Three, two, one.
นักเรียนของเรา คาบสี่แล้วหิวข้าวหรือยัง อยู่แล้ว หิวหิวไปเลย ไม่ได้ไม่ได้
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบก่อนเรียนก่อนเราจะมีทั้งหมดห้าข้อ คิดว่าพวกเราน่าจะจำได้ในรอบแรกนะว่าข้อไหนตอบอะไร
จะไม่ได้ขอยากหรอขอยากหรอ
แล้วทีนี้รอบสองหลังจากที่ทำเสร็จแล้วปุ๊บครูก็จะสอนก่อนทีนี้พอครูสอนแล้วครูคิดว่าพวกเราก็น่าจะมีความรู้และสามารถตอบได้ไวมากกว่าเดิมทีนี้ครูคิดว่าพวกเราน่าจะตอบถูกแต่ว่าต้องวัดกันที่ความไวในการกดตอบแล้วแหละแล้ว ทีนี้จะแจ้งก่อนเรื่องที่เราจะทำแบบทดสอบนี้เป็นเรื่องการจัดนิทรรศการศิลปะ รู้จักไหมการจัดนิทรรศการศิลปะเคยไปตามหอศิลป์ไหม ไม่เคยไปเลยเหรอแบบไปดูผลงานศิลปะเวลาเขาจัดเป็นหอศิลป์แล้วก็ไปเดินดูผลงานเขาอาจจะเป็นภาพวาดประติมากรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเคยไหมไม่เคยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะได้มาดูในบทนี้เลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมทดสอบก่อนว่าเราจะมีความรู้มากน้อยเพียงใดเริ่มเลยไหม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมทดสอบก่อนว่าเราจะมีความรู้มากน้อยเพียงใดเริ่มไหม อ่ะพร้อมนะอ่ะคุณเรียนชื่อ ข้อใดไม่ได้หมายถึงนิทรรศการ ข้อไหนเรื่องไหนนิทรรศการดูสิการแสดงการศึกษาอย่างใดอย่างหนึ่งการว่าการแสดงผลงานที่ชมหรือว่าการแสดงจัดการแสดงจัดการหรือว่าการแสดงจัดสิ่งทำลองที่ตั้งข้อไหนเอา ยังไม่ตอบเลยเอาไว้นี้เอาไว้นี้อ่ะมีถูกมีถูกสองคน ไม่มีถูกมีถูกไหมไม่ใช่แต่มีตอบสองอ่ะเวลาแก้ตัวมาก่อนข้อแรกมาไปนะ อ่ะดู จะจะกดกดเร็วหรอกกดผิดนะคะได้แค่นี้สูตรนี้ให้ดูอ่ะเอานะหนึ่งสองสามข้อใดไม่ใช่ความสำคัญและประโยชน์ของนิทรรศการอธิบายว่าพัฒนาความคิดจากการทำเป็นรูปธรรมหรือว่าเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจเรื่องของผู้คนเพื่อหารายได้หรือว่าเพิ่มสมาธิแล้วก็มีความสนใจเขาเลือกได้ดีไม่ใช่ไม่ใช่นะคะข้อไม่ใช่ เฮ้ยตอบได้ไหมตอบได้ตอบไหมมันหายไปนะเฮ้ยนะ เอานะแรกแรกแรกแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสั่งเรียนนะคะข้อแรกลงไปแล้ว ลงนะลงนะชื่อเขานะคะอ่ะข้อที่สามต้องเห็นว่ารูปแบบของนิทรรศการมีกี่รูปแบบหนึ่งสองสามสี่ลองตอบดูก่อนรอบนี้จำก่อนลองลองเดาก่อนยังไม่ได้เป็นผู้ประสบการณ์ได้ เฮ้ยมีคนโกงสามตอบแล้วมีคนตอบสี่ห้า อาจจะแล้วคนที่เราทำก็อาจจะอาจจะมีหวังโอ้ยอะไร มาข้อที่สี่นะที่เราทำมาจำได้ว่าข้อไหนตอบอะไรบ้างลงนะมาแล้วมาแล้วอ่ะเสียงก้าวโลขึ้นมาแล้วค่ะเวลามาจากอันดับแรกออกมาแล้วเป็นอันดับที่สี่ละ ที่ใครตอบไม่ถูกที่จะแบบอ่ะข้อใดไม่ใช่รูปแบบของนิทรรศการอ่ะข้อใดแบบเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ชั่วคราวหรือว่าแบบถาวร เขียนตัวอย่างได้ไงผมสวยไม่ใช่คนนะครับไม่ใช่คนไม่ใช่คนอะไรอ่ะคนคนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย เคลื่อนที่เคลื่อนไหวไม่เหมือนกันเราจะไปรู้เนี่ยเราจะว่าเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไม่เหมือนกันอ่ะข้อสุดท้ายเอออันนี้ข้อสุดท้าย เอาอย่างรอบยังไงยังก่อนรอบรอบนึงรอบสุดท้ายนะจะได้ปะจะได้ปะอ่ะจำนะคะตอนนี้เรียกเรียกเอาให้เขาก่อนตอนนี้อาจจะอยู่ไม่นานขั้นตอนใดขั้นตอนแรกของการจัดนิทรรศการ อะไรการเตรียมงานการวางแผนการเตรียมของหรือว่าการประชาสัมพันธ์ เฮ้ย ไปต่อเตรียมของเราจะเห็นหน้าเกินไปเลยมาดูแล้วแยกกันก่อนสิไปที่สามเป็นเสียงก้าวรอสองไปไปที่สามใส่น้อย ไม่ได้ ลองสีลองก่อนอันนี้ลองสีลองให้นะลองสีลองให้ที่เราบอกได้ไหมนี่ค่ะคนละเยอะไปเยอะไปไม่ต้องสามต้องสามเนี่ยตั้งแปดคนวันนี้ แล้วใครแล้วใครอยากคนเนี่ยใคร อะไรใช่ป่ะ ยังยังลองลอง โอเค อ่ะทีนี้ ได้ไหมที่ทำมาเมื่อกี้แต่ละข้อตอบอะไรตอบอะไรจำได้ไหม จำไม่ได้เป็นคำตอบที่น่าชื่นใจเหลือเกิน อ่ะอย่างที่บอกต้นคาบว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร การจัดนิทรรศการ อย่างที่ครูไปถามไงว่ามีใครเคยไปดูหอศิลป์ไปเดินชมผลงานศิลปะอะไรอย่างนี้ไหมไม่เคยเลยเหรอ อ่ะเราก็ไปเพื่อชมผลงานไปดูสิ่งที่เขานำมาแสดงอาจจะเป็นทั้งสิ่งจำลองสิ่งของอาจจะเป็นไม่ใช่แค่ภาพวาดอย่างเดียวอาจจะเป็นผลงานที่มีประโยชน์ให้ความรู้แก่เราอ่ะเวลาเราไปเที่ยวไปทัศนศึกษาแต่ละปีอ่ะเราไปไหนมาบ้างคะเราอยู่มสามมหนึ่งเราไปไหนกันมาบ้างมหนึ่งไปวัดไปวัดอะไร วัดที่ไหนวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นใช่ไหมใช่ไหมถูกไหมมหนึ่งแล้วเราไปเจออะไรบ้างไปเจอวัดเห็นโบสถ์เห็นอะไรนี้ใช่ไหมแล้วเรารู้เปล่าว่าไอ้พวกที่เป็นวัดโบสถ์หรือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรจริงๆพวกของพวกนั้นก็เป็นผลงานศิลปะเหมือนกันนะคะอ่ะเอาหนังสือขึ้นมาแล้วใครได้เอามาไหมเออโอเคก็มาโอเคก็มา เราเจอหน่วยอะไรแล้ว อ่ะหน่วยที่ห้าดูซิเปิดมาซิใครเอาหนังสือมาดู อ่ะหน่วยที่ห้าการประเมินผลงานทัศนศิลป์แล้วก็เพื่อที่จะที่จะเอามาจัดนิทรรศการนะคะการประเมินผลงานแสดงว่าได้ขึ้นชื่อว่าการประเมินผลงานแสดงว่าเราก็จะได้ประเมินผลงานก่อนที่จะเอาไปจัดประเมินยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าประเมินยังไงแต่ว่าครูจะเล่าให้ฟังก่อนว่าในลำดับแรกลำดับต้นๆก่อนที่เราจะไปประเมินเนี่ยการจัดนิทรรศการศิลปะมันหมายถึงอะไรอ่ะถ้าตามความเข้าใจของพวกเราพวกเราพอจะเดาออกหรือยังว่าการจัดนิทรรศการศิลปะคืออะไร เดาออกไหม ลองดูซิมีใครตอบได้ไหม การจัดนิทรรศการศิลปะคืออะไร อ่ะเดี๋ยวดูตามหนังสือเขาจะบอกว่าคือการแสดงผลงานหรือว่าแสดงพวกสิ่งของจำลองแผนภูมิแม้แต่กระทั่งวัตถุต่างๆเพื่อที่ให้คนไปไปไงไปชมไปศึกษาเพื่อที่จะทำยังไงเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง เพิ่มความรู้เพิ่มสมาธิจริงๆของพวกนี้นะคะนิทรรศการของพวกนี้มันสามารถเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนให้ไปเข้าชมได้ อันนี้คือความหมายของนิทรรศการนะคะส่วนต่อมาแล้วความสำคัญของการนิทรรศการคืออะไร ฮะ ความสำความสำคัญประโยชน์ประโยชน์ของการชมนิทรรศการของงานการจัดนิทรรศการแบบจัดผลงานจัดอะไรให้คนไปชมคืออะไรอ่ะดูหนึ่งเลยคือเพิ่มพูนเพิ่มพูนอะไรความรู้ความเข้าใจสองเพิ่มสมาธิเพราะอะไรเวลาเราเดินไปชมสมมติที่เป็นผลงานชิ้นเราเดินไปชมอ๋อผลงานชิ้นนี้มันเป็นภาพวาดอันนี้นะเออเราก็จะได้วิเคราะห์แล้วก็จะคิดคิดตามแบบว่าเออผลงานชิ้นนี้เขาวาดภาพประมาณนี้ใช้สีอย่างนี้ทำไมเขาถึงวาดอย่างนี้เราก็จะตีความหมายมันสามารถเพิ่มพูนความรู้ของเราแล้วก็ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น จากการดูนิทรรศการหรือผลงานที่เขาเอามาโชว์และทีนี้ช่วยอะไรอีกเขาบอกว่าช่วยให้มองเห็นภาพจากนามธรรมให้เป็นรูปธรรมนามธรรมพวกเรารู้จักคำว่านามธรรมไหม นามธรรมคืออะไร นามธรรมก็คือสิ่งของที่เราไม่สามารถแบบมองเห็นได้หรือมองออกได้ว่าเออเนี่ยคือสิ่งนี้นะถ้าสมมติพูดว่าแปรงลบกระดานพวกเราจะมองออกได้ว่ามันจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าครูพูดพูดแบบคำว่าภาพปริศนาธรรมอะไรเงี้ยพวกเรามองออกไหมว่ามันหมายถึงอะไรก็คือเราคิดตามไม่ได้ไม่สามารถมองเห็นได้ว่าสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะก็คือครูอาจจะวาด ภาพที่เป็นภาพปริศนาธรรมขึ้นมาแล้วก็บอกพวกเราว่านี่นะคือภาพปริศนาธรรมจากที่พวกเราคิดไม่ออกว่าสิ่งนั้นคืออะไรแล้วพวกเราก็จะรู้ว่าอ๋อนี่เหรอภาพปริศนาธรรมเออ อ้าวเอาเลยแบตจะหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะต่อไปดูรูปแบบ รูปแบบของนิทรรศการรูปแบบมีกี่อันจากที่เราพวกเราทำแบบทดสอบไปมีกี่อัน มีสามอันมีอะไรบ้าง
มีแบบถาวรกับแบบชั่วคราว
ใครตอบแบบเคลื่อนไหวมีไหมใครตอบแบบเคลื่อนไหวเมื่อกี้มีแบบไหมนิทรรศการแบบถาวรแบบชั่วคราวแล้วก็แบบเคลื่อนที่นะคะอ่าดูแบบถาวรก่อนแบบถาวรก็คือเขาจะจัดตั้งไว้ในสถานที่ที่จะแสดงไว้ตลอดเวลาเลยสามารถไปชมตอนไหนได้อย่างที่เราไปดูไอ้วัดใช่ไหมเราสามารถเข้าไปเที่ยวไปชมไปศึกษาตอนไหนได้เขาจะจัดวางไว้ตรงนั้นอย่างถาวรเลยไม่ได้ขยับไปไหนเอาโบสถ์อย่างเงี้ยเขาทำสร้างโบสถ์เขาขยับได้ไหมล่ะเออมันขยับไปไหนได้ล่ะก็ไม่ได้ไงมันก็ตั้งตรงนั้นใครจะไปยกโบสถ์เคลื่อนที่ได้ใช่ไหมเออมันก็จะเป็นแบบรูปแบบถาวรจะเรียกพวกนี้ว่าแบบถาวร แล้วแบบชั่วคราวแบบชั่วคราวคืออะไรอาจจะตั้งไว้ เออเป็นกำหนดระยะเวลาอย่างผลงานของครูที่ครูว่าการจัดนิทรรศการของครูสมัยปีสี่ครูก็ว่าแล้วก็ไปติดตั้งถ้าเป็นรุ่นน้องครูปีนี้เขาไปติดตั้งที่โรบินสันแต่ว่าปีครูครูจัดที่มหาลัยครูจะแขวนภาพไว้ที่หอศิลป์ของมหาลัยเลยแต่ปีนี้รุ่นน้องครูเขาเอาไปจัดที่โรบินสันพวกเราถ้าไปเที่ยวก็แวะไปดูได้นะคะอยู่ที่โรบินสันก็จะมีผลงานเขาก็จะจัดระยะเวลาไว้ประมาณอาจจะหนึ่งถึงสองสัปดาห์หรือนานกว่านั้นก็ได้อย่างของครูจัดเป็นเดือนเลยนะอ่ะครูอาจจะเริ่มจัดนิทรรศการวันที่หนึ่งมกราจนถึงสามสิบมกราอะไรเงี้ยใช้เวลาเดือนนึงเพื่อที่จะติดตั้งไว้ให้พวกเราเข้าไปชมให้คนเข้าไปชมผลงานเนี่ยก็จะกำหนดระยะเวลาไว้แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บเก็บคืนไม่ได้ติดตั้งไว้ตรงนั้นแล้วเขาเรียกว่าแบบชั่วคราวแบบนี้นะคะ แล้วแบบที่สามก็คือแบบเคลื่อนที่แบบเคลื่อนที่คือยังไง เคยเห็นเอ่อภาพไอ้หุ่นที่เขาปั้นไหม ชื่อว่าอะไรน้องแองเจิลหรือเปล่าที่มันเป็นกระแสมาตอนนั้นอะ ใน TikTok ไม่รู้จักเลยใช่ไหมไม่รู้จักเลยใช่ไหมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูจะเป็นรูปภาพผู้หญิงนะคะที่คุณจำไม่ได้ว่าเป็นของอาจารย์อาจารย์เฉลิมชัยที่เป็นภาพผู้หญิงน่าจะเป็นชาวม้งชาวกะเหรี่ยงที่ใส่ชุดเหมือนชาวเขาแล้วพอเขามาแล้วมันเกิดพายุเข้าตอนนั้นอะพายุเข้าแล้วเขาชาวบ้านก็พากันไปตีความหมายไปเองว่าเอาภาพเอาประติมากรรมรูปปั้นเนี้ยมาตั้งแล้วทำให้ฝนฟ้าคะนองพายุเข้าอะไรเงี้ยเขาก็ได้ย้ายคนที่เขาสร้างเขาก็รู้สึกน้อยใจเขาก็ย้ายกลับไปที่จังหวัดอื่นเช่นวันนี้ผลงานที่เรียกรูปปั้นมารูปปั้นใหญ่ๆเลยอาจจะปั้นจากรูปปั้นนี้ก็ได้ปั้นเป็นรูปปั้นรอตั้งไว้ที่จังหวัดเราจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยพอพอครูตั้งตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะครูให้กำหนดเวลาระยะเวลาในการแสดงงานอ่ะหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะครูสามารถขยายรูปปั้นเนี่ยไปติดตั้งอยู่ที่อีกจังหวัดหนึ่งก็ได้อาจจะไปติดตั้งที่เชียงใหม่ไปสุรินทร์ไปนี้ก็ได้เรียกว่าเทศกาลแบบเคลื่อนที่ก็คือสามารถทำผลงานแบบปั้นผลงานสร้างผลงานมาไอ้เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายไปติดตั้งได้ในหลายที่ก็คือหนึ่งก็คือต้องเคลื่อนย้ายสะดวกไม่ลำบากอันนี้ผลงานที่ของเราจะมาอยู่รูปแบบการเคลื่อนที่นะคะอ่ะต่อมามีอะไรที่เราทำในแบบทดสอบมีอะไรจะมีข้อไหนที่ถามอะไรนะอ่าขั้นตอนการจัดนิทรรศการที่จะมีการวางแผนการเตรียมของการประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ยมีคนตอบผิดนะคะข้อนี้มีคนตอบผิดเอาเราลองดูตรงนี้ขั้นตอนแรกเลยในการที่เราจะจัดงานจัดนิทรรศการอะไรสักอย่างเราต้องทำอะไรอันดับแรกเราต้องทำอะไร อันดับแรกเนี่ยสมมติพวกเราจะวาดภาพสักภาพหนึ่งเราทำอะไรก่อนวาดไปไหมซื้อกระดาษก่อนไหมเราต้องทำอะไรวางแผนเออเราต้องวางแผนก่อนว่าฉันจะวาดอะไรฉันต้องเตรียมอะไรบ้างก็วางแผนก่อนวางแผนก่อนจัดลำดับอ่ะอันที่สองเตรียมอะไรเตรียมงานเออสมมติเราจะวาดวางแผนเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เตรียมงานโดยการอาจจะเตรียมของซื้อของอะไรพวกนี้มาไว้เพื่อที่จะสร้างเป็นผลงานของเราอะไร การอะไร การกระทำการจัดทำตามแผนที่วางไว้แล้วก็อะไรอีกพอพอเราสมมติว่าเราทำตามแผนสมมติเราพวกเราเนี่ยพวกเราทั้งแปดคนเนี่ยมีผลงานของตัวเองเป็นศิลปินที่แบบโด่งดังเลยมีผลงานของตัวเองจะเอาไปจัดแสดงเป็นนิทรรศการสักนิทรรศการหนึ่งเดี๋ยวจะให้ลองเราจะให้พวกเราลองจัดจะให้ตั้งชื่อนิทรรศการเองด้วยว่านิทรรศการของเราจะได้ชื่อนิทรรศการว่าอะไร อย่างปีครูคอนเซ็ปต์นิทรรศการของปีครูเพื่อนๆครูมีผลงานกันทุกคนเนาะเขาให้ตั้งชื่อนิทรรศการประจำปีจะตั้งชื่อว่าอะไรเขาก็จะโหวตกันเขาจะออกทีมมาก่อนออกทีมมาก่อนว่าเราจะเอาทีมไปแนวอีสานหรือว่าไปแนวแบบ อินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรสรุปคนโหวตไปแนวทางอีสานเยอะว่าผลงานของพวกคุณจะเป็นไปทางแบบพื้นบ้านอีสานเยอะซะมากกว่าอย่างครูก็จะว่าเด็กจับปลาอะไรใช่ไหมเล่นโคลนเพื่อนครูก็ว่าท้องช้างอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับประเพณีหรือวัฒนธรรมในท้องถิ่นซะมากกว่าก็เลยตั้งชื่อเทศกาลให้เกี่ยวกับท้องถิ่นให้เกี่ยวกับไทยบ้านซะหน่อยเลยจะตั้งชื่อเทศกาลให้มันออกแนวอีสานอีสานนิทรรศการของครูชื่อว่าศิลป์โคโลรู้จักศิลป์โคโลไหมอะไรคือศิลป์โคโลก็คือเป็นคำสองคำมาผสมกันคำว่าศิลป์ก็คือศิลปะงานศิลปะกับโคโลโคโลเป็นภาษาอะไรอีสานแปลว่าอะไรรู้ไหมตอบได้ไหมโคโลหมายถึงอะไร โคโลเคเลโคโลเคเลภาษาโคโลก็คือตั้งอยู่เป็นไงตั้งอยู่โคโลตั้งอยู่เธอตั้งอยู่ตรงนั้นตั้งอยู่แบบใหญ่ๆตั้งอยู่ตรงนั้นนะอะไรเงี้ย โคโลมันอาจจะเป็นคำสร้อยต่อท้ายคำอื่นอย่างเช่น อย่างเช่นอะไรดีอย่างเช่นฉันตั้งฉันตั้งอะไรฉันตั้ง อะไรวะ ฉันตั้งถุงมะละกอไว้ตรงนั้นอะโคโลตรงนั้นอะวางโคโลอยู่ตรงนั้นนะอะไรอย่างงี้พวกเลยใช้คำว่าโคโลเหมือนมันคือแบบว่าคำว่าโคโลประกอบให้มันดูเหมือนใหญ่เหมือนใหญ่มากก็เลยคำว่าโคโลมาลงคำว่าศิลปะกลายเป็นศิลป์โคโลเหมือนศิลปะชิ้นใหญ่ๆมาตั้งวางให้ทุกคนได้ชื่นชมอะไรประมาณนี้ก็เลยเอาคำว่าศิลป์โคโลไปตั้งเป็นชื่อนิทรรศการแล้วถ้าเป็นของพวกเราเองพวกเราอยากตั้งชื่อนิทรรศการว่าอะไร ไม่แต่ว่าก่อนจะตั้งเราก็ต้องดูก่อนนะว่าผลงานของแต่ละคนออกไปทางแนวไหนดูจากหน้าแล้วพวกเราน่าจะดูทรงเป็นศิลปินศิลปินแบบศิลปินโลกจัดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นศิลปินลายไทยทางกิจกรรมประติมากรรมอะไรเงี้ยอันนี้รูปแบบ รูปแบบของไอ้ผลงานศิลปะที่คุณถามว่าการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์หรือผลงานศิลปะในการมาติดตั้งเนี่ยมีกี่รูปแบบ มีอะไรบ้างตอบได้ไหม อันนั้นมันรูปแบบการจัดแต่ว่าถ้าเป็นผลงานครูว่าพวกเราเคยได้ยินข่าวมาแล้วนะหนึ่งเลยการสร้างผลงานมันจะมีประเภทที่หนึ่งเลยคือจิตรกรรมงานจิตรกรรมงานประติมากรรมงานสถาปัตยกรรมแล้วก็งานภาพพิมพ์อ่ะพวกนี้หมายถึงอะไรจำได้ไหมจิตรกรรมหมายถึงจิตรกรรมหมายถึงจำได้ไหมภาพวาดทั่วไปเป็นการวาดการขูดการขีดการเขียนอาจจะลงบนกระดาษลงบนกระดานลงบนแผ่นเฟรมผ้าใบหรือว่าแม้กระทั่งวาดลงบนผนังเนี่ยผนังห้องเราเนี่ยจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยเขาจะเรียกงานพวกนี้ว่างานจิตรกรรมคือการวาดการ paint นั่นเองต่อมาเป็นงานประติมากรรมงานประติมากรรมคืออะไรรู้รู้ไหมงานประติมากรรมก็คือประเภทการที่เราปั้นหล่อแกะสลักขึ้นการปั้นการหล่อการแกะสลักขึ้นอ่าอย่างเช่นปั้นหุ่นตัวดินนะปั้นปั้นปั้นสมมติสมมตินะครูเสียชีวิตไปพวกเราแบบรักครูมากเลยครูเสียชีวิตไปเรารักครูมากเลยอยากจะปั้นหุ่นครูไว้เป็นที่ระลึกอยากจะทำเป็นหุ่นขี้ผึ้งเสมือนจริงปั้นครูไว้ครูเล่นแบบเวลาคิดถึงก็โอ๊ยเนี่ยนะครูเองอะไรเงี้ยเห็นไหมที่แบบเขาปั้นพระปั้นอะไรคนที่เสียชีวิตไปที่เขามีชื่อเสียงเขาจะปั้นอะไรอันนั้นเรียกว่างานประติมากรรมคือการปั้นการหล่อการแกะสลักแล้วงานประติมากรรมเนี่ยก็จะแบ่งออกไปย่อยๆอีกก็จะมีประติมากรรมแบบนูนต่ำนูนสูงแล้วก็แบบลอยตัวถ้าปั้นทั้งตัวเนี่ยเห็นหมดทุกด้านสามารถเห็นด้านข้างด้านหลังด้านอะไรได้เรียกว่าประติมากรรมแบบลอยตัวแต่ถ้าเห็นได้แค่ด้านเดียวด้านเดียวเขาจะเรียกว่านูนต่ำนูนสูงแล้วนูนต่ำนูนสูงต่างกันยังไงนูนต่ำก็คือมันจะลดประมาณไม่เกินห้าเซนสามห้าเซนอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นนูนสูงก็จะมองเห็นด้านข้างเพิ่มอีกหน่อยเขาจะเรียกว่าประติมากรรมค่ะต่อมาเป็นสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมเราจำซิว่ามันคืออะไรที่พวกเราไปทัศนศึกษากันนะไปดูวัดใหญ่ใช่ไหมมีโบสถ์มีวิหารมีอะไรตั้งอยู่เนี่ยพวกนี้เป็นโครงสร้างอาคารบ้านเรือนแต่ว่าเป็นงานศิลปะเขาจะเรียกงานพวกนี้ว่างานสถาปัตยกรรมอันนี้คือประเภทสถาปัตยกรรมส่วนงานภาพพิมพ์งานภาพพิมพ์เป็นลักษณะแบบไหนงานภาพพิมพ์เป็นการแกะแม่พิมพ์ต้องมีแม่พิมพ์ก่อนแกะแม่พิมพ์เพื่อที่จะเอากระดาษแล้วก็พิมพ์เอากระดาษแผ่นออกมาแล้วก็พิมพ์แกะเป็นภาพนั้นออกมาก็คือเราสามารถพิมพ์ได้หลายๆแผ่น ก็จะเรียกงานแบบนี้ว่างานภาพพิมพ์ก็อาจจะมีภาพพิมพ์แบบฉลุกระดาษใครเคยเรียนภาษาชื่อครูเคยได้ทำภาพพิมพ์ฉลุกระดาษที่ฉลุกระดาษก็เอากระดาษแล้วก็เอาสีแปรงลงไปเป็นภาพเพราะเราจะไม่ได้เรียนจะเป็นชั้นอ่ะโอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับอันนี้จำได้ไหมที่อธิบายความจำได้จำได้มีอะไรสงสัยไหมจำได้ แล้วจำมาไหนง่ายสอนไปแล้วจะให้เราเล่นเกมต่อแล้วเนี่ยจะให้พวกเราทดสอบความรู้ในภาพนี้ละอ่ะพวกเรามีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการจัดนิทรรศการไหม และทีนี้ ไม่มีอะไรสงสัยเลยเหรอเราเราเราคิดว่าเรารู้จักการจัดนิทรรศการ ได้อันนี้แล้ว ไม่สงสัยจริงๆนะ แสดงว่าก็ต้องตอบถูกทุกข้อนะสิ
ไม่ครับไม่ไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์ เอางั้นให้เตรียมตัวก่อนให้เวลาทบทวนก่อน
ผมว่าเก็บตัว
ตอนนี้วัดกันที่ตรงไหนละความเร็วความยาว อ่ะวัดตัวให้ดีกว่าให้ดีกว่านิทรรศการหมายถึงอะไรนะนิทรรศการการจัดแสดงงานทั้งภาพวาดสิ่งของจำลองภาพถ่ายก็ได้หรือสิ่งของต่างๆเพื่อให้คนเข้ามาชมมาศึกษาใช่ไหมอ่ะที่บอกว่าการจัดนิทรรศการสามารถแสดงได้ทั้งในอาคารและก็นอกอาคารนะคะไม่จำเป็นว่าต้องแสดงภาพผลงานอะไรอยู่แค่ในอาคารเราสามารถแสดงตามบริเวณด้านนอกได้แล้วแต่ผู้ที่จะจัดนิทรรศการมันจะมีข้อหนึ่งที่คุณบอกค่ะข้อไหนไม่ใช่ความหมายของนิทรรศการถ้าบอกว่าเป็นการแสดงเพื่อให้ชมเป็นถูกไหมถูกเป็นการแสดงของอะไรเพื่อให้คนมาศึกษาถูกไหมถูกแต่ถ้าบอกว่าเป็นการแสดงเฉพาะแค่ในอาคารถูกไหมไม่ถูกใช่ไหมเพราะมันสามารถแสดงได้ทั้งในอาคารและก็นอกอาคาร แล้วรูปแบบการจัดนิทรรศการมีกี่รูปแบบนะ กี่รูปแบบนะ สามเออเพราะฉะนั้นวัดกันที่ความเร็วแล้วนะคะอะไรมาแล้ว
Tonight, all we got is city lights,
การจัดนิทรรศการ ข้อใดยากนิทรรศการ
city lights, city lights. 도시의 불빛 아래 서 dance all night.
แสดงศึกษาแสดงแสดงงานชม แสดง
Oh yeah right, we'll live the life, we'll live the life.
การจัด แสดงจากในอาคารบอกให้จัดใน อาคารแล้วก็
City lights, city lights.
แสดงว่าคนตั้งใจฟัง
끝없이 올라가 tonight, let it shine.
สามารถแสดงในอาคารนอก
Oh yeah right, we're going up higher tonight.
แสดงว่าศึกษาใช่เราศึกษาไม่ถูกนะ ไม่ถูก
Want to move to
การแสดงสิ่งจำลองภาพถ่ายที่คุณใครนอกจากภาพภาพ
City lights, city lights. 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah right, we'll live the life, we'll live the life. City lights, city lights. 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh yeah right, we're going up higher tonight.
ไม่ได้อ่านภาพ
Shine joy, yeah, on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright, no need under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자. Just have some fun. Oh, oh, 미루지 마라. Don't wait for anyone. 지금 이 순간에 live it up tonight. All we got is the city lights. City lights, city lights. 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah right, we're living life, we're living life. City lights, city lights. 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh yeah right, we're going up higher tonight. Want to move to the